ชาวราศีมีน ไม่บ่อยหรอกครับที่เรา จะมีลาภจากดาวพฤหัสบดีครุเทพ 16 ปีครั้ง และมันก็ถึงเวลาของเราตอนนี้แหละครับและติดตามรายละเอียดกันได้เลย สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดี ชาวราศีมีนไพเซสทุกคนครับเกณฑ์ดวงชาวราศีมีนถือว่าน่าสนใจที่สุดที่สุดเลยนะครับถ้า ใน Vedic Astrology โหราศาสตร์จากคัมภีร์พระเวทหรือโหราศาสตร์อินเดียตามเบสิกมาตรฐานที่เราคุยกันตรงนี้ ผมต้องยกให้ ราศีมีนเป็นอันดับที่1นะครับจากปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีครุเทพ ย้ายตำแหน่ง ท่านย้ายจากราศีเมษ ไปที่ราศีพฤษภ ตอนที่ท่านอยู่ราศีเมษเนี่ยชาวราศีมีนอยู่ตำแหน่งที่12วยายะ 12 house ภาษาไทยเรียกว่าวินาศนะครับวินาศของใครวินาศของพฤหัสบดี พฤหัสบดีเป็นใคร เป็นธนบดีแห่งทรัพย์ เป็นดวงดาวที่เกี่ยวกับเงิน เป็นดวงดาวที่เกี่ยวกับความรู้ และความไม่รู้ นะครับใครมีดาวพฤหัสบดีสวยๆในดวงก็คือคนฉลาด ใครมีดาวพฤหัสบดีในดวงไม่ค่อยสวยก็คือคนโง่ คนโง่ก็จะ เกิดจากสองสาเหตุด้วยกันเหตุที่หนึ่งเลยสาเหตุที่หนึ่งเลย ไม่มีครูมาสอน สาเหตุที่สองเลยก็คือ สอนแล้วแต่ปัญญาอินทรีย์คือปัญญินทรีย์มันไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเองเข้าใจตาม นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาตั้งแต่ 23 เมษายนปี 2023 โดยประมาณ เอาง่ายๆคือเมษายน 2023 โดยประมาณ ที่ผ่านมาจนถึง 1 พฤษภาคมเนี้ย เราทำผิดมาตลอดสำหรับชาวราศีมีนเพราะว่าดวงเราเป็นวยายะเป็นวินาศของสติปัญญา ที่เราเชื่อว่าถูกจริงๆคือผิด และที่เชื่อว่าผิดจริงๆก็คือถูกนั่นเองนะครับบัดนี้ ดาวพฤหัสบดีรุดหน้าย้ายออกจากเมษไปอยู่ราศีพฤษภ ทำให้ชาวราศีมีนกลายเป็นตำแหน่งลาภขึ้นมาทันที จากไม่มี จากหมดเนื้อหมดตัวก็กลายเป็นคนมีทรัพย์มีเงินมีลาภ แต่ในลาภตรงนี้ต้องเกิดจากสติปัญญาก่อนเกิดจากความรู้เกิดจากความเข้าใจว่าอะไรคือถูกวิธีอะไรคือควรพอแค่ไหนอะไรควรเอาได้เพิ่มอันนี้คือจูปิเตอร์เป็นผู้จัดระเบียบ ทรัพย์ใหม่จัดระเบียบกฎเกณฑ์จัดระเบียบปัญญาความเห็นของเราใหม่นะครับท่านก็จะเริ่มเข้าสู่ตรงนี้นะ ในเกณฑ์ดวงนี้ นะครับในเกณฑ์ดวงนี้ ภายในช่วงเวลา1ปีนับจาก1พฤษภาคมที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ชาวราศีมีน จะมีลาภมากนะแต่ลาภที่ได้เนี่ย ก็ต้องเตือนไว้นะครับ นะต้องเตือนไว้นิดนึงอ่ะก่อนเตือนเนี่ยขอพักสักครู่ก่อนละกัน ครับกลับมาแล้วนะอ่ะก็จะเตือน คือตราบใดที่ดาวพระราหูเทพ ยังอยู่กับชาวราศีมีน เรา ได้รับลาภจากพฤหัสบดีก็จริงแต่ราหูเทพยังอยู่กับเราถ้าเรามีความประมาทมีความหลงตัวเอง ว่าเขารัก ว่าเขาให้เกียรติ ว่าเขาต้องการเรา ว่าเขา มีความชอบใจอะไรก็ตามที่มันเป็นในทางหลงหลงประมาทประมาท คิดเองเออเองเนี่ย นี่คือสไตล์พระราหูเวลาเขาเข้าไปอมดวงใครเนี่ย เขาแค่สร้างความเข้าใจผิดให้ เขาไม่ต้องไปดึงตรงดึงตังเราออกจากกระเป๋าหรอก อันนั้นมันจิ๊บจ้อยแค่ทำให้เราหลงทางก็พอแล้วแค่นั้นเราก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วนะครับ ตราบใดที่ราหูอยู่ตรงนี้ชาวราศีมีน ก็ต้องระวังความหลงนี้อยู่เหมือนเดิม ต้องทำอะไรด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทเหมือนเดิมจริงๆบัดนี้ดาวพฤหัสบดี ท่านเดินออกไปหนึ่งก้าวทำให้เราได้ลาภจากท่าน นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราอยู่ในจังหวะปลอดโปร่งจะไม่หลงทางยังไม่ใช่เข็มทิศเรา เข็มทิศที่เราใช้มันยังไม่ได้เชื่อถือได้เป๊ะ นะครับ ต้องรอให้ปี 2026 มาถึงก่อน ให้ดาวพระราหูออกจากมีนก่อน ในเวลานั้น ถ้าเป็นภาษาสำนวนก็บอกว่าเว้นดวงเดือนดวงดาวที่เหลือจะเอาอะไรก็เอาไปเอาได้หมดเลย แต่ตอนเนี้ย พระฤหัสบดีให้ลาภผมเปรียบเป็นภาพเข้าใจก็คือ ในเวลานี้เราเดินอยู่ในป่าเรามีเข็มทิศ ที่จะทำให้เราไปหาแหล่งน้ำเจอไปหาแหล่งอาหารเจอ แล้วก็มีครูพระฤหัสบดีท่านเนี่ย คอยวางกล่องข้าวไว้ให้คอยวางห่ออาหารไว้ให้ เดินไปกำลังหลงก็เจอคนวางอาหารไว้ให้กิน นั่นคือพระหัสบดีจัดการให้ นะเราก็ได้กินเป็นมื้อเป็นมื้อแต่เราไม่ได้หาเอง เราไม่ได้มาเพราะเราฉลาด เรามาได้มาเพราะเขาเมตตาเพราะเขากรุณา ถ้าเขาเลิกกรุณาเราก็อดข้าวเหมือนเดิม เราก็หลงเหมือนเดิมเพราะว่า ข้าวทุกกล่องข้าวทุกห่อที่วางไว้ตามโขดหินข้างทางเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนรู้แต่ว่ากินได้เลย อันนี้คือตำแหน่งเทพภาษาสันสกฤตเรียกว่าลาภะ ลาภะในทางโหราศาสตร์อินเดียคือผลจากการกระทำคนไทยชอบแปลไปว่าถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่นะ อินเดียหมายถึงคุณปลูกข้าว ตอนปลูกข้าวคุณทำกรรมะ ออกข้าวออกมาเป็นรวงออกมาเป็นข้าวเปลือกกำลังแตกดอกออกมาคุณต้องไปเก็บเกี่ยวช่วงนั้นคือลาภะช่วงของการเก็บเกี่ยวผลที่คุณทำไว้ นะครับ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเขาชี้เป็นลาภหมายความว่าเขาบอกวิธีให้ เขาบอกว่าอะไรอยู่ไหนให้เขาวางข้าวสำเร็จรูปไว้ให้ แต่เรา เสพได้อย่างเดียวยังทำเองไม่ได้นะ ปีกเรายังไม่แข็งขาเรายังไม่ได้เพียงพอที่จะ ไม่ต้องพึ่งการสนับสนุนช่วงนี้ไม่ใช่ และมันมีราหูจอมหลงเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนเรา พอเราได้อาหารจนชินเขาวางไว้ให้ทุกมื้อทุกเดือนทุกมื้อทุกเดือน เราอย่าเผลอหลงไปว่า เดี๋ยวมันก็มีอีกนะ มันไม่เที่ยงมันไม่แน่นอนไอราหูอยู่ข้างเรามันชอบกระซิบ จนเรารู้สึกว่ามันแน่นอน นี่คือคำเตือนของราศีมีนนะครับ ในช่วงนี้เป็นต้นไปเมื่อดาวพฤหัสขยับแบบนี้ ใครเคยมีหนี้มีสินจะเคลียร์ได้จากนี้1ปี ใครเคยมีปัญหาการเงินก็จะเคลียร์ได้เพราะมันผ่านวินาศมาแล้วเข้าสู่ลาภแล้ว และพอพ้น1ปีเข้าสู่กรรมะนั่นแหละของจริงที่ผมอยากให้ทุกคนว้าไปเจอเร็วๆก็คือ ตั้งเนื้อตั้งตัวทำงานกันใหม่ลาภะนี่ยังไม่ใช่ที่สุดที่สุดคือ Ten House กรรมะนั่นเองนะครับอ่ะฝากไว้สำหรับ Pisces ราศีมีนนะ พวกเราฟังผมเตือนมาเรื่อยๆก็คงจะดีขึ้นมากแล้วแหละ ถ้าฟังกันบ้างอะนะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งนะและอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆใน Channel นี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ